สวัสดีครับ วันนี้จะมาโชว์วิธีการใช้ Scratch เวอร์ชันพิเศษนะครับกับ gogoboard ก็ Scratch เวอร์ชันนี้เป็นรุ่นพิเศษที่ได้รับการพัฒนาปรับปรุงให้มีคำสั่งนะครับในการที่จะใช้งานและควบคุม gogoboard ได้อย่างเต็มที่ เมื่อเข้ามาในโปรแกรม Scratch นี้แล้วนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าในคำสั่งในกลุ่มที่ชื่อว่า Motion นะครับ ถ้าเลื่อนลงไปดูข้างล่างก็จะมีคำสั่งที่ใช้ควบคุมมอเตอร์นะครับอยู่จำนวนหนึ่ง แล้วก็ในคำสั่งกลุ่มที่ชื่อว่า Sensing นะครับ ด้านท้ายก็จะมีบล็อกนะครับที่ใช้อ่านค่าเซนเซอร์ทั้ง แปด นะครับจาก gogoboard มาใช้งานได้ ถ้าเราจะเชื่อมต่อกับ gogoboard นะครับ ก็ให้ไปที่เมนู robotics นะครับเครื่องของผมที่ใช้สาธิตนี้เสียบ gogoboard ไว้เรียบร้อยเปิดแล้วนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อผ่านทาง COM port หมายเลขสามนะครับ ก็ผมเลือกคำสั่ง Open COM port นะครับ แล้วก็เลือก COM สาม เนาะถ้าอยากจะรู้ว่ามันเชื่อมต่อได้ไหมนะครับ เราก็ไปที่เมนู Robotics อีกครั้ง แล้วก็เลือก Show Sensor Watcher นะครับ ตัว Sensor Watcher ก็จะอ่านค่าเซนเซอร์ทั้ง แปด ตัวนะครับ มาแสดงบนหน้าจอ ก็สามารถจะเลื่อนไปมาได้นะครับ เอามาไว้ตรงที่เขียนบล็อกก็ได้โอเค ทีนี้เราลองเขียนโปรแกรมง่ายๆดูนะครับ ก็มาที่ Control นะครับ ผมจะลองเขียนโปรแกรมนะครับ ตรวจสอบค่าเซนเซอร์ แล้วให้มันเปิดมอเตอร์เนาะก็ตอนนี้ลอง forever นะครับ แล้วก็มี if เนาะแล้วก็ค่าเซนเซอร์นะครับ ก็ตอนนี้เซนเซอร์หนึ่งนะครับ ผมต่อเซนเซอร์แสงไว้เนาะค่าปัจจุบันนี้ถ้าทิ้งไว้เฉยๆนี่ประมาณเกือบร้อยถ้าผมเอามือไปปิดนะครับ ค่ามันก็ขึ้นไป สามร้อย กว่าเนาะเวลามันมืดนะครับ เอามือออกก็กลับมาเป็นประมาณ เก้าสิบ กว่าแล้วผมก็จะเขียนโปรแกรมว่าถ้าเซนเซอร์หนึ่งเนี่ยมันมากกว่าสัก สองร้อย ผมก็จะให้มันเปิดมอเตอร์นะครับ A เนาะก็เลือก select motor ก่อนนะครับ ก็เลือกมอเตอร์ที่เราต้องการได้นะครับ ก็ A B C หรือ D ก็ได้ หรือถ้าอยากจะเปิดทีเดียวหลายตัวนะครับ ก็มีคำสั่งบวก A บวกบวก C บวก B บวก A บวก B บวก C บวก D ข้างล่างเนี่ยก็คือเอาไว้เพิ่มนะครับค่ามอเตอร์ที่เราเลือกไว้เข้ากับตัวปัจจุบัน เช่นถ้าผมเลือกบวก B นะครับ มันก็จะกลายเป็น เอ บี บวกบวก dog ก็ เอ บี ดี บวก C ก็กลายเป็น A B C D เปิดทีเดียว คุมทีเดียวทั้ง สี่ ตัวเลยนะครับ ถ้าจะรีเซ็ตคืนก็เลือก สี่ ตัวบนได้นะครับ เช่นถ้าผมเลือก B มันก็กลับมาเป็น B ตัวเดียว บวก A ก็เป็น A และ B โอเค สมมติผมจะเปิด A และ B นะครับ เมื่อเซ็นเซอร์แสงมากกว่า สองร้อย ผมก็เลือก motor on for นะครับ หนึ่ง วินาทีแบบนี้ โอเค ผมก็สามารถจะลองได้นะครับ ก็กด run เนาะพอผมเอามือไปปิดเซนเซอร์นะครับ ค่าเซนเซอร์ไอ้ไอตัวมอเตอร์ก็หมุนเวลา หนึ่ง วินาที อาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอของตัวมอเตอร์ไว้ แต่พอจะได้ยินเสียงอยู่เนาะ เอามือปิดนะครับปุ๊บ แล้วก็หยุด โอเค ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ของการใช้ Scratch เวอร์ชันพิเศษกับ gogoboard ครับ